วันนี้ทำเลอาจจะแปลกนิดนึง เพราะว่าเรามา ช้อปปิ้งกาแฟเช้ากัน ซึ่งวันนี้ขอตั้งชื่อเรื่องที่เกี่ยวกับ การกาแฟ มีส่วนละกันนะครับ คือชื่อเรื่องว่าความตั้งใจที่ไร้ เงื่อนไข เหตุเกิดจริงๆมันบังเอิญด้วยล่ะครับว่า ชื่อเรื่องนี้ก็คิดขึ้นตอนเช้าว่าจะพูดเรื่องนี้ในระหว่างเดียวกันที่วันนี้ เป็นรูทการวิ่งที่จะต้องวนไปด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็เลยคิดว่าจะมาดื่มกาแฟที่พันไทย และแล้วไปถึงพันไทยนะฮะเขาก็ปิด นะครับ ด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบ ซึ่งปกติแล้วเขาจะเปิดนะครับ แล้ววันนี้เขาปิด แต่คราวนี้เราก็เอ๊ะ โอ้โห ความตั้งใจแล้ว คิดตั้งนานว่าจะดื่มกาแฟข้างนอกดีหรือว่าเข้าไปชงเองดี ตั้งใจจะดื่ม กาแฟข้างนอกแต่กลับปิด เราก็เลยเฮ้ย ไม่ได้ เมื่อมันมีเงื่อนไขของการปิด เราต้อง อย่าเปลี่ยนความตั้งใจ เราก็เลยวิ่งเลยขึ้นมาเลยครับ วิ่งเลยมา จากอเมซอนแทน มันก็เลยเข้าเรื่องกับคำว่าความตั้งใจที่ไร้เงื่อนไข นะครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันเลยว่าไอ้ความตั้งใจของคนเราเสียงจะดังเป็นธรรมดานะอยู่ติดถนน แต่ก็หวังว่าคงพอจะจับใจความได้บ้าง หรือฟังผ่านๆชิวๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าความตั้งใจของคนเรา มันมีความสำคัญอย่างมากเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ตั้งแต่เกิดยันตายที่ผมจะพูดประจำว่าเวลาสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัว สิ่งที่มันมี ผลกระทบหรืออยู่บริเวณรอบๆตัวเรา ตั้งแต่เกิดยันตายเลยนะ ตั้งแต่เกิดก็คือคุณพ่อคุณแม่มันจะอาจจะมีความตั้งใจให้เราเกิดหรือไม่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งว่ามีความตั้งใจนะครับ เมื่อเราเกิดมาแล้วเขาก็ตั้งใจเลี้ยงเรา ส่วนเราก็ต้องตั้งใจเรียนตามหน้าที่หรือบริบทของความเป็นลูกนะครับ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจมีครอบครัว ตั้งใจเลี้ยงดูสมาชิกทุกคนรวมพ่อแม่นะครับ แต่ชีวิตมันก็เดินไป แต่โดยทั่วไปมันไม่ได้เรียบง่ายอย่างนั้นเราก็รู้นะครับ ทุกคนมีความตั้งใจตลอด ตั้งแต่ มีครอบครัว คือครอบครัวการงานและสังคมแล้วกัน ผมจะชอบพูดประจำใน3หัวข้อนี้เพราะว่าเรายึดโยงกับพวกนี้ เราเกิดมามีครอบครัวที่ต้องดูแล ต้องรู้จักกัน ต้องพูดคุยกัน แล้วเราก็มีหน้าที่ ที่จะต้องไปทำงานนะครับ ไม่ว่าจะ งานมาก งานน้อย งานหลวง งานราษฎร์ งานที่ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ หรืออะไรมันก็ต้องทำ แล้วเราก็ต้องมีไปยึดโยง หรือผูกยึดกับสังคม เพราะเราทำอะไรก็มีผลกระทบกับสังคม สังคมก็เช่นเดียวกัน ก็มีส่วนกระทบซึ่งถึงเรา นะครับ ฉะนั้นแล้วมันเกี่ยวข้องกัน และความตั้งใจเนี่ยสังเกตดีๆมัน มันจะมีเงื่อนไขประกบมาตลอด ถ้าคุณตั้งใจทำอันนี้ คุณจะต้องห้ามนั่นห้ามนี่ หรือคุณจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นปกติเลยที่ความตั้งใจจะมีเงื่อนไข เหมือนกับครอบครัวเหมือนกัน เราตั้งใจจะมีครอบครัวที่ดี และอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่านะ แล้วมันก็มีเหตุต้องเลิก ไม่ได้บอกว่าเลิกกันเป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันจะมีเงื่อนไขในการเลิกอะไรบางอย่าง คุณห้ามมีคนใหม่นะ คุณอย่าไปกับเพื่อนมากเกินไปนะ คุณอย่าอย่างงู้น คุณอย่าอย่างนี้ สังเกตไหมฮะ ว่าไอ้เงื่อนไขนั้นน่ะมันทำให้ชีวิตครอบครัวล่มสลาย แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้พูดว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลย เพียงเราทำความเข้าใจใหม่ว่าโอเคเราตั้งใจแล้ว มันมีเงื่อนไขก็จริง แต่เงื่อนไขมันมา เรามีวิธีการอย่างไรที่จะก้าวผ่านเงื่อนไขตรงนั้นไปได้ ให้ครอบครัวอยู่ไปได้ ไม่จากกันไปนะครับ ลองคิดดูบางทีมันก็ต้องเอาความตั้งใจนำหน้าเงื่อนไขนะครับ เอามาใช้ชีวิตกับการงานก็เหมือนกัน ความตั้งใจอยากทำงานที่นี่ แต่มีเงื่อนไขต้องได้เงินเดือนอย่างนั้น ต้องได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ถึงเวลาไม่ได้ทำก็ออกหรือเปลี่ยนงาน มันใช่เงื่อนไขที่เราควรจะเป็นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปคิดต่อในสังคมก็เช่นเดียวกัน เราทำอะไรก็ เกี่ยวข้องกับสังคมทั้งนั้น ถ้ามีเงื่อนไขในสังคมมาก ถ้าไม่ใช่พรรคนั้นไม่ใช่พรรคนี้เราจะไม่ทำกิจกรรมด้วย เราอยากจะให้คิดถึงความตั้งใจ และที่สำคัญคือความตั้งใจดีด้วย เป็นหลัก ถ้าเรามีความตั้งใจดีแม้มันจะมีเงื่อนไขอะไรมากมาย เราก็อาจจะอ้อมข้ามหรือข้ามหรือ สร้าง เขาเรียกว่าความ ลงตัวใหม่ๆสำหรับเงื่อนไขนั้นให้มันดีขึ้นได้ สุดท้ายก็ขอให้มีความตั้งใจเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ เข้าใจเงื่อนไขให้มากขึ้น แล้วก็ไม่ล้มเลิกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ